สวัสดีครับ ผมเก้นะครับจาก ดีไซน์เทพ .com นะครับ รับทำเว็บไซต์ E-Commerce นะครับ เป็นร้านค้าออนไลน์ที่มีระบบตะกร้าสินค้านะครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ งานระบบจัดการข้อมูลหลังบ้านของ Magento นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่ระบบจัดการข้อมูลหลังบ้านนะครับ ก็คือ ล็อกอินเข้ามานะครับ ในระบบ จากนั้นเรามาดูขั้นตอนของการ แก้ไข ข้อมูลสินค้าก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก เข้าไปที่ Catalog นะครับผม ก่อนอื่นก็มาตัวที่ Manage Product นะครับ Manage Product จะเห็นว่า จะมีลิสต์รายการสินค้านะครับ ที่เรา มีอยู่ในระบบหลังบ้าน ถ้าหากมีการอัปเดต เช่น มีการแก้ไขข้อมูลสินค้า เราก็คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็มาดูว่า ชื่อสินค้าชื่อไหน แล้วก็มา คลิกแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างการแก้ไข ข้อมูลนะครับ ก็ คลิกเข้าไปในตัวสินค้านะครับ ตัวหนึ่ง โอเคครับ จากนั้น เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องกรอกข้อมูลนะครับ ให้เรา เลือกใส่นะครับ เราก็ใส่ข้อมูลตามที่ เราตั้งไว้นะครับ หรือว่าต้องการแก้ไขก็เพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมี ข้อมูลสินค้าต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวที่ แจ้งว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าใหม่หรือว่า สินค้าที่ เราต้องการให้โชว์ในหน้าเว็บไซต์นะครับ อย่างตัวนี้ครับเป็นสินค้ามาใหม่ เรา เลือกในระบบจัดการหลังบ้านนะครับ ทำให้แสดง ข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราลงสินค้าเป็น วันที่ 15 เดือน 7 เนี่ยนะครับผม แล้วเราต้องการให้มัน แสดงสินค้าว่าเป็นสินค้าใหม่เนี่ย ประมาณสัก 1 เดือนก็ได้ครับเราก็ติ๊กวันที่ กำหนดที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็ ตัว status เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการปิดตัวสินค้านะครับ ไม่ให้แสดง เราก็มาเลือกที่ disable นะครับ เดี๋ยวเรา ลองดูได้นะครับ สังเกตว่าสินค้าตัวนี้จะหายไปนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเต้านะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูว่าสินค้าตัวนี้จะยุบหายไปในส่วนของ หน้าร้านนะครับ ก็ เลือก disable เรียบร้อยแล้วก็กดที่ save and continue edit นะครับ ซึ่งเป็นการเซฟที่ สามารถแก้ไขได้ต่อเนื่องนะครับ ก็คือไม่ต้องเสียเวลาในการไปคลิกปิดแล้วคลิกเปิดใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับเซฟแล้ว จากนั้นลองมา refresh ในหน้าเว็บไซต์ดูนะครับ โอเค สังเกตว่าสินค้าเนี่ยจะหายไปเนื่องจากเรา ทำการปิด ไม่ให้มันแสดงในหน้าเว็บไซต์นะครับผม ถ้าเรามา ต้องการให้เปิดก็มาที่ enable นะครับ แล้วก็เลือก แล้วก็กดที่ save อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราลองไป refresh ในหน้าเว็บไซต์นะครับ โอเค ข้อมูลก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ สินค้า มาส่วนของ price นะครับ ก็คือเป็นราคาสินค้า อันนี้เป็นหน่วยของบาทนะครับ หน่วยบาท เป็นราคาเราตั้งได้นะครับว่าราคาตั้งเท่าไหร่ แล้วก็ราคาอย่างเช่น group price เนี่ย group price นี่คือกลุ่ม ของลูกค้านะครับ ที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็น จะมีให้เลือกหลายกลุ่มนะครับ อย่างเช่นเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับ เป็นลูกค้า wholesale นะครับ retailer นะครับผม เราก็เลือกได้ เช่น ลูกค้าทั่วไปเนี่ย เราต้องการให้เห็น 1,000นะ แล้วก็ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเป็น wholesale เนี่ยครับ เราต้องการให้เห็นสัก เป็น 900 แล้วไอ้9,000แล้วกันครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น retailer นะครับ ก็เป็นสัก800อ่ะ ก็คือเนี่ยครับเป็นกลุ่ม ก็คือถ้าเกิดว่า ลูกค้าที่ทำการล็อกอินเข้ามาเนี่ย เขาก็จะเห็นในราคาของ ที่เรากำหนดไปตามกลุ่มที่เลือกไว้นะครับผม อันนี้เป็นการเซตเบื้องต้นนะครับ จากนั้นถ้าเราเสร็จแล้วก็ไปกดที่ save ได้นะครับ โอเค แล้วก็ Special Price นะครับ เป็นราคาพิเศษนะครับ อย่างเช่นเราต้องการ ใส่เป็นราคาลดนะครับ สมมติว่าเราตั้งไว้ ลดไปเหลือ 5,000 นี้ครับผม แล้วก็เรามาเลือกว่า ราคาพิเศษเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ สมมติว่าผมเซตเป็นวันที่ 3 ถึงสิ้นเดือนก็คือ 31 นะครับผม เพื่อต้องการให้ เป็นราคาพิเศษ จากนั้นก็มาเลือกในส่วนที่ เขาเรียกว่า Type Price Type Price นี่ก็คือเป็น อย่างเช่น กลุ่มของการซื้อ สมมตินะครับเป็น ลูกค้าทุกกลุ่ม ลูกค้าทุกกลุ่มที่ทำการสั่งซื้อ เช่น 10 ชิ้น ให้ในราคา ชิ้นละ 5,000 อย่างเงี้ยครับ เป็นเขาเรียกว่าลำดับราคาหรือว่า ลำดับการขาย เหมือนเป็นราคาขายส่งอย่างเงี้ยครับผม อย่างเช่นเป็นลูกค้า wholesale นะครับ สมมติว่าเขาสั่งซื้อไป 20 ชิ้น เหลือ ชิ้นละ 4,000 บาทเงี้ยครับ เหมาะกับธุรกิจที่เป็น ขายเครื่องสำอางพวกนี้ครับ ที่เป็นแบบใช้วิธีการแบบขายส่งเยอะๆ แล้วเราต้องการให้แบบ เลือกได้เลยว่ากลุ่มลูกค้าตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนแล้วได้ราคาไหนบ้างเงี้ยครับ ก็ยกตัวอย่างประมาณนี้ครับ แล้วก็กดเซฟไป จากนั้น ก็ ในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาคลิกที่ Meta Information นะครับ Meta Information เนี่ยเรา มีข้อดีในส่วนของการติด SEO นะครับ ซึ่งถ้าเรากรอกเนี่ย ข้อมูลมันก็จะมี นะครับ กรอกเสร็จก็กดเหมือนเดิมครับ จากนั้นเรามาดูในเรื่องของ การใส่รูปนะครับ การใส่รูปนี่ อย่างเช่นถ้า เราต้องการลบรูปเก่าออกไป เราก็มาเลือกที่ remove แล้วกัน กดที่ remove พอกดที่ remove เสร็จเนี่ย หากเรากด save เนี่ย รูปมันก็จะทำการลบออกไป นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มเนี่ย ให้ทำการกดที่ browse file นะครับ browse file แล้วก็มาเลือกที่รูปนะครับ ในเครื่องของเรา พอเลือกเสร็จก็กด upload นะครับ โอเคนะครับ เรื่องของการ ใส่รูป เซฟรูปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรูปหลักก็คือ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราให้รูปนี้เป็นรูปหลัก แต่ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนรูปหลักเป็นรูปอื่น เราก็ทำได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการ ให้ลูกค้าเห็นว่ารูปหลักเนี่ยเป็นรูป ชัดเจนก็คือเป็นรูปนี้แล้วกัน เราก็มาติ๊ก ตามนี้นะครับ แล้วก็กดเซฟ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง refresh ดูหน้าเว็บไซต์นะครับว่าจะเปลี่ยนไหม โอเคนะครับ สังเกตว่าตัวนี้ ก็คือรูปจะเปลี่ยนไป เราดูต่อครับ มาในส่วนของ inventory ก็คือ สินค้าในสต็อกนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้เลือกไว้ว่า ให้สินค้ามีในสต็อกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจัดการสต็อกสินค้าด้วย ให้เราเลือกที่ yes นะครับผม แล้วก็เลือก จำนวนสินค้าในสต็อก อย่างเช่นสต็อกไว้ 10 ตัวอย่างเงี้ยครับผม จากนั้น สถานะของสต็อกนะครับ อย่างเช่นมีสินค้าในสต็อกกับไม่มีสินค้าในสต็อก เราก็เลือกได้นะครับ แต่ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น สินค้ามีในสต็อกนะครับ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของหมวดหมู่ก็คือ category นะครับ อย่างเช่นสินค้าที่เรา add ไปเนี่ย เราต้องการให้อยู่หมวดไหน เราก็มาติ๊กเลือกได้นะครับ ติ๊กเพิ่มได้หรือว่าติ๊กออกได้นะครับ แล้วมาในส่วนของ relate product ก็คือสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการ ให้ลูกค้าเนี่ยคลิกเข้ามาในสินค้าตัวหนึ่งแล้วมีสินค้า ใกล้เคียงเนี่ยแสดงด้วย เหมือนกับเป็นการแนะนำสินค้าตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ จะมีสินค้าตัวอื่นๆอย่างเงี้ยครับ สินค้าที่คุณอาจสนใจนะครับ ก็จะเป็นสินค้าแบบ แสดงให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเห็นว่ามีสินค้าตัวอื่นน่าสนใจอะไรประมาณนี้ครับ ก็มาเลือกติ๊กได้นะครับผม จากนั้นก็มาส่วนของ ตัวนี้ ก็คือ cross sell นะครับ cross sell นี่ก็จะเป็นสินค้าที่เราอยากให้ ลูกค้าเห็นในหน้าของการ เช็คเอาท์นะครับ ก็คือชำระเงิน ยกตัวอย่างเช่นเราซื้อตัวนี้ไป จากนั้น มันจะมีสินค้าที่เราต้องการ ให้ลูกค้าเห็นในหน้าของชำระเงิน ด้วย ซึ่งลูกค้าอาจจะสนใจแล้วลองคลิกเข้ามาดูได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้ ว่าต้องการตัวไหนบ้างที่อยากให้ลูกค้าเห็น นะครับ เราก็มาเลือกได้ จากนั้นมาตัว ฟังก์ชันอื่นนี้ก็ ไม่มีตัวอื่นนะครับที่ ต้องกรอก จากนั้นเสร็จแล้วก็ กด save อีกทีนะครับผมก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลสินค้าเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งหลักการนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกันกับการ add ข้อมูลสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ add ข้อมูลสินค้า add สินค้าใหม่นะครับ การ add สินค้าใหม่นะครับ เริ่มจากเข้ามาที่ Catalog นะครับผม แล้วก็มาที่ Manage Product เหมือนเดิมครับ มาที่ Add Product โอเคครับ แล้วก็เลือกเป็น Simple Product นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าชิ้นเดียว แล้วเลือก Continue นะครับ สังเกตนะครับ หลักการจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับการแก้ไขข้อมูล ที่แนะนำไป เมื่อสักครู่นะครับ เราก็มาทำการกรอก ให้ครบนะครับ แล้วก็ทำการ เซฟเหมือน การแก้ไขปกตินะครับ ข้อมูลมันก็จะ ลงไปในระบบให้นะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอนของการ add สินค้านะครับ โอเคนะครับ เราจบขั้นตอนของการ add สินค้าเพียงเท่านี้